จับฉลากเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าได้เป็นในส่วนของชาวราศีสิงห์นั่นเองค่ะคำพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีสิงห์มีดังต่อไปนี้ค่ะ ก็ต้องบอกละค่ะ บางท่านเองนะคะ ถ้าดูจากไพ่ที่ขึ้นมานะ มีโอกาสที่คุณทำงานอะไรในในระยะนี้ จะมีคนจับตาดูคุณค่ะ ให้ความสนอกสนใจ อยากรู้อยากเห็นเป็นพิเศษนะคะ ว่าเอ๊ะทำงานออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ คือถ้าบางคนเนี่ยทำงานอิสระนะ มันก็หมายความว่ามันจะมีคนให้ความสนใจ อยากรู้ว่างานคุณออกมางานต่อไปเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ทิศทางงานของคุณมันจะไปในทิศทางไหนอ่ะบางคนนะคะ ที่ทำงานอิสระนะคะจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ใครก็ตามที่ทำงานมีนายจ้าง มีหัวหน้านะคะ มันก็จะเป็นลักษณะคือเขาจะให้ความรู้สึกสนอกสนใจการทำงานในระยะนี้ของคุณเป็นพิเศษ บีบี้ใช้คำว่าจับตาดูก็ว่าได้นะ เออ ใช้คำนี้ดีกว่า คือเหมือนจับตาดู บางคนถามว่าจ้องจับผิดไหม <laughs> เอาจริงๆ ถ้าดูจากพลังงานของไพ่ใบนี้ มัน มันไม่ถึงขนาดนั้น แต่เขาต้องการดูว่าคุณทำงานได้เต็มประสิทธิภาพอย่างที่เขาคาดหวังไว้ไหม เขาต้องการดูว่าคุณทำงานแล้ว เอ่อ มันเป็นไปอย่างที่มัน เอ่อ ควรจะเป็นไหม คุณทำงานแล้วมันเป็นไปอย่างที่คุณเคยรับปากเขาไว้ไหม มันจะเป็นฟีลประมาณนี้ค่ะ อันนี้ที่เห็นนะคะ ในขณะที่บางท่านเองเนี่ย ช่วงนี้นะ การจับตาของคุณเนี่ยนะ คุณที่เป็นชาวราศีสิงห์เอง คุณจะรู้สึกได้ว่า เอ้ย ถ้าแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ บางคนเองเนี่ยในหน่วยงานนะ มันจะมีเด็กนายเข้ามา มันจะมีเด็กเส้นเด็กฝากเด็กใหม่อะไรเงี้ยเข้ามา ทีนี้เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่บีบี้ดูจากไพ่ของคุณเนี่ยนะคะ ก็คือว่าคุณเองอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ คุณต้องรักษาตำแหน่งของคุณไว้ให้ดี เกาะขาเก้าอี้เอาไว้ให้มั่น เพราะว่ามันมีโอกาสค่อนข้างสูงมากที่การที่เขาเพ่งเล็งหรือพิจารณาคุณในจุดเนี้ย เพราะมันมีโอกาสที่เขาต้องการดูว่ามันมีตรงไหนที่เป็นช่องให้เขาเอาคนของเขาเข้าได้หรือเปล่า <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ชาวราศีสิงห์คุณต้องระวังให้ดีนะ ในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามันมี มันมีเกณฑ์ตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมาในเรื่องของการงานนะ บางคนเองเนี่ย ก็เขาเรียกอะไรอะเข้าไปแล้วก็ก็จะเจอฟีลประมาณนี้อยู่นะคะ ในเรื่องราวของงานนะคะ ในขณะที่บางท่านเองนะคะ คุณเองอาจจะไปอยู่ในฐานะของเด็กที่มีผู้ใหญ่ฝากไปก็มีนะคะ บางคนนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องบอกอย่างนี้ เนื่องจากไพ่เรามันเป็นการพยากรณ์ในองค์รวมนะคะ บางท่านอาจจะอยู่ในบริบทคือกำลังหางานอยู่แล้วบังเอิญมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูเรามากเป็นพิเศษนะคะ เขาก็พยายามหาช่องหาจังหวะให้เราแบบ เออเออไอหนูงั้นเดี๋ยวหนูมาทำตรงนี้ไหมลูก มาทำตำแหน่งนี้ไหม มาทำที่บริษัทนี้ไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วพอคุณเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีคนจับตาคุณด้วยเหมือนกัน เนื่องจากการเข้ามาของคุณมันอาจจะเป็นอะไรที่พิเศษหน่อยนะคะ ฉะนั้นต้องระวังในจุดนี้ให้ดีนะคะ มีคนให้ความสนใจกับการทำงานของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานแบบไหนก็ตาม เป็นเจ้านายตัวเอง เป็นลูกน้องเขาเป็นเจ้าของธุรกิจ รับจ้างหรือใดๆก็ตาม ให้รู้ไว้เถอะว่ามันมีคนดูงานของคุณอยู่นะคะ ทีนี้ถ้าทำแล้ว เออเขาเรียกว่าทำแล้วมันโดนใจทำแล้วมันเออโอเคอะไรอย่างเงี้ยโอกาสอื่นๆมันจะตามมานะต้องบอกอย่างนี้เขากำลังรอดูคุณอยู่นะคะส่วนในเรื่องราวของการเงินนะคะบิบี้มองว่าชาวราศีสิงห์มีเรื่องราวคิดไม่ตกเกี่ยวกับเรื่องการเงินหลักๆแล้วอาจจะเป็นในเรื่องราวของค่าใช้จ่ายเก่าๆค่าใช้จ่ายเดิมๆนะคะเอ่อเรื่องของตัวเลขการเงินเดิมๆที่เราคิดว่าเอ้ยเราจะต้องรับผิดชอบหรืออะไรแบบนี้นะคะบางคนพยายาม ที่จะมองหาวิธีการหรือรูปแบบอื่นๆที่จะเอามาใช้ในเรื่องราวของการจัดงานจัดการเรื่องเกี่ยวกับการเงินของตัวเองนะคะไพ่มันบอกว่าบางทีบางครั้งไอเดียเดิมๆมันอาจจะไม่ work นะชาวราศีสิงห์ในเรื่องของงานในเรื่องของการเงินบางอย่างถ้าคุณรู้สึกว่าเออมีเงินแล้วอยากได้ผลตอบแทนมากขึ้นแล้วไพ่บอกว่าแล้วถ้าคุณเลือกใช้วิธีเดิมๆเช่นเอาไปเก็บแล้วฝากกินดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์ บลาบลาต่อปี หักภาษีต่างหากอะไรเงี้ยนะไพ่บอกเออบางทีมันอาจจะไม่ work ไพ่บอกลองไหมอาจจะลองหาวิธีใหม่ๆแต่ว่านั่นแหละค่ะสิ่งที่ไพ่สะท้อนก็คือว่าชาวราศีสิงห์ยังรู้สึกว่าในเดือนนี้นะคะยังรู้สึกว่า อาจจะยังไม่ได้อยู่ใน moment หรืออาจจะยังไม่ได้อยู่ในความรู้สึกที่พร้อมจะไปลองอะไรใหม่ๆมากนะคุณยังรู้สึกว่าอยากให้มันเกิดความมั่นคงทางการเงินของตัวเองนะคะเช่นเงินที่มีอยู่ก็ไม่อยากให้มันเอ่อเขาเรียกอะไรนะร่อยหรอไปมากกว่าเดิมถ้าเผลอเอาไปลงทุนอะไรบางอย่างที่ตัวเองไม่ถนัดคุณรู้สึกว่าเอ้ย เอาไว้ก่อนดีกว่านะคะมันฟีลประมาณนี้ฉะนั้นในเรื่องของการเงินนะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะใช้หัวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเป็นพิเศษบริหารจัดการการเงินเนี่ยค่ะในเดือนนี้จะเห็นเด่นชัดมากมันจะมีการคิดว่าจะเอาตรงไหนไปไว้ตรงไหนเอาตรงไหนมาไว้ตรงนี้แล้วเอาตรงนี้ไปทำอะไรเนี่ยมันจะมีฟีลประมาณเนี้ยเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะโอเค การเงินไปแล้วความรักและความสัมพันธ์เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะบิบี้มองว่าชาวราศีสิงห์ไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดเออนะ ถ้าคุณโสด คุณก็จะอยู่ในบริบทของการยืนดูคนที่คุณสนใจอยู่แบบเงียบๆคุณจะดูว่าเขาท่าทีเขาเป็นยังไงท่าทางเขาเป็นยังไงเวลาที่เขาไม่ได้อยู่กับคุณอ่านะเขามีปฏิกิริยายังไงเขามีใครสุงสิงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดฟีลประมาณอย่างนี้ที่ดูจากในไพ่นะแต่คุณจะไม่แสดงตัวคุณจะดูแบบห่างๆแบบห่างๆอย่างห่วงๆ <laughs> นะคะว่าเอ๊ะเออเขาจะไปไหนเขาเขาไม่ได้มีใครมาคุยใช่ไหมนอกเหนือจากคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือฟีลของคนโสดนะแล้วก็บางท่านเองนะคะการทำอะไรตัดสินใจอะไรในช่วงนี้เดือนกุมภาพันธ์นี้ระวังผิดคาด ระวังมันไม่เป็นไปอย่างที่คิดไว้เช่นบางทีนะยกตัวอย่างนะคุณอาจจะตัดสินใจว่าคุณจะเดินหน้าไปลุยในความสัมพันธ์กับใครสักคนนึงเขาคงจะต้องคิดเหมือนเราแน่ๆอะไรเงี้ยไพ่บอกว่าเดี๋ยวก่อนลูกหยุดก่อนสักแป๊บนึงนะไพ่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ชัดก่อนดูให้นิ่งๆก่อนดูให้ชัวร์ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเขาเรียกอย่าพึ่งพุ่งตัวล้อฟรีเกินไปเพราะบางทีกายอาจจะเป็นเราก็ได้ที่แบบหลุดโค้งนะนึกออกไหมคะคือคือหลุดโค้งที่ว่านี่คือหลุดโค้งในความสัมพันธ์นะคะอะไรก็กั้นไม่อยู่แล้วพุ่งทะยานไปอย่างเต็มที่ประดุจเฟอร์รารี่ใช่ไหมเออนะมันอาจจะหลุดโค้งได้ <laughs> ฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่บอกว่า ต้องดูให้ดีนะ ต้องดูให้ดีนะคะ ถ้าใครโสดนะ แล้วตั้งใจว่าจะเซอร์ไพรส์เขา ระวังเซอร์ไพรส์กว่า ต้องระวังตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้ในเรื่องของคนมีคู่นะคะ ไพ่บอกว่า ในระยะเนี้ยเดือนสิงหาคมเนี่ย มันจะมีนะคะ การเฝ้าดูพฤติกรรมแบบเงียบๆ เออ ใครเป็นชาวสิงห์นะ บางทีไม่ใช่แค่คุณไปดูเขา เขาก็ดูคุณเหมือนกันนะคะ เขาก็จะยืนอยู่ในมุมเงียบๆของเขา แล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนปกตินะคะ แต่ว่าเขาก็จะดูไปเรื่อยๆอะค่ะ ดูไปในความเงียบว่าคุณมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง กิจวัตรประจำวันคุณปกติใช่ไหม คุณอะไรยังไงใช่ไหมนะคะ บิบี้ไม่ได้มองถึงระดับความหวานในความสัมพันธ์ บี้มองว่ามันมีกันอยู่ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะที่แบบ มีพื้นที่ของตัวเองมากขึ้น อ่า นะคะ มองว่าแบบต่างคนต่างมีสเปซ มีอะไรของตัวเองมากขึ้น แต่มันจะมีจุดตรงกลางที่ยังต้อง ต้องเจอ ต้องคุย ต้องไปไหนมาไหนด้วยกัน ทำกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย มองว่าจะเป็นน้ำหนักไปในแนวนี้มากกว่านะคะ ไม่ได้หวานเวอร์นะคะ แต่ว่าเธอยังอยู่ในสายตา <laughs> นะ เรียกง่ายๆว่าเธอยังอยู่ในสายตา เพราะฉันจับตาเธออยู่ทุกย่างก้าวนะคะ ในเรื่องราวของสุขภาพค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ใส่ใจเป็นพิเศษหน่อยนะคะ ชาวราศีสิงหา เรื่องของสายตาทั้งสองข้างเลยนะคะ เรื่องของอวัยวะสำคัญเช่นหน้าอกนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จุดยุทธศาสตร์ของคุณนะคะ ต้องระวังหน่อย แล้วก็เอ่อ อีกจุดหนึ่งคือเรื่องของอวัยวะอย่างเช่นไต นะคะ นะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แบบอยากให้คุณเพิ่มความใส่ใจเป็นพิเศษนะ บีบี้มองว่าให้น้ำหนักเลยคือเรื่องของสายตาอันดับหนึ่งเลยค่ะ ถ้ามีอาการพร่าเบลออะไรแล้วแต่การมองกันอะไรไม่ค่อยชัด อันนี้ให้โฟกัสตรงนี้ให้ดีนะคะ รองลงมาเป็นเรื่องของพวกไตอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของอวัยวะเอ่อที่เป็นที่เป็นอย่างที่บอกไปเช่นอวัยวะเฉพาะของคุณผู้ชายเขานะคะ เฉพาะเพศชายเลย แล้วก็เอ่อของคุณผู้หญิงเอง ก็จะเป็นในเรื่องราวของหน้าอกนะคะ ที่อยากให้ใส่ใจเป็นพิเศษเนาะ โอเคค่ะ รักษาสุขภาพกันให้ดีแล้วกลับมาเจอกันในคำพยากรณ์ครั้งต่อไป ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะคะ ส่งไปยังคนที่เกิดในราศีเดียวกันกับคุณ เพื่อให้เขาได้รับประโยชน์จากคำพยากรณ์ได้มากที่สุดนะคะ หวังว่าคำพยากรณ์ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวราศีสิงห์ทุกท่านด้วยค่ะ ไว้เจอกันในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ